วันนี้จะพามาดูเกาลัดค่ะ เนี่ยเห็นไหม ลูกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย ดูนะคะ มาเก็บเห็ดแต่ว่า เห็ดยังไม่ได้ก็เก็บเกาลัดไปก่อนเนี่ย ลูกใหญ่เนาะ เห็นไหมคะ วิธีเก็บเกาลัด ใส่รองเท้าบูทเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็เก็บเอาลูกมันเลยเนาะ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มากเลย นะ ใส่กระสอบข้าวไปเลย ได้แล้ว เห็นไหม นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง อู้ ลูกนี้ด้วยค่ะ เห็นไหม ใหญ่ไหม ไม่เยอะแต่ใหญ่ค่ะ ที่เราเก็บกองไว้ไง ที่บ้านนอกที่ฝรั่งเศสนะคะ ในป่า ป่าสาธารณะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เห็นไหม เก็บไปกินปารีส ถ้าอยู่ใกล้เมืองไทยนะ จะเอาไปฝากทุกคนเลยค่ะ เห็นไหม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  แตกแล้ว ได้แล้ว ป่าไหนที่มันอุดมสมบูรณ์มันก็จะลูกโตเนาะ เก็บกันนะ ดูนะคะ วิธีการ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เกาลัด ออกมาแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมลูกนี้มันอ้าปากแล้วเนี่ยมันเป็นหนามใช่ไหมเราก็เอา ลูกเล็กไม่ต้องเอานะ เยอะ เจอของดีเข้าให้แล้วค่ะ เห็ดเซฟ เห็ดผึ้ง เห็นไหมคะ ได้แล้วหนึ่งดอกของแท้เลย <laughs> ฮิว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 เนาะ ได้เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว วิกเตอร์ tu coupes des pieds.
Coupe, coupe, non. Mais
Coupe des pieds comme c'est pas grave. Coupe euh, coupe de non avec euh, ton truc là, voilà. Fais bien, fais bien. Il y en a un là-bas, s'il te plaît. เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นกันหรือเปล่า เก็บเอาเกาลัดก่อนเนาะ เห็ดค่อยเอาทีหลัง เจอไหนเอานั้น กว่าจะได้มา คนในเมือง มาบ้านนอกไม่เคยเจอ เห็นไหม เออ วิกเตอร์ viens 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 วิกเตอร์ วันนี้อนดเจอแล้วค่ะ เจอเห็ดอีกแล้ว วิกเตอร์ viens champignon เจออีกแล้วค่ะ มันคืออะไรเอ่ย ดูสิ สวยไหม ยังเป็นเด็กอยู่เลย มันคือเห็ดค่ะวู้ให้วิกเตอร์เอาใส่ถุง วิกเตอร์จ้าดู ดูคนหัวล้านเหยียบเห็ด <laughs> นี่ไง คนหัวล้านเหยียบเห็ด Tiens chérie, tu coupes les pieds et tu mets dans le sac, s'il te plaît. Tiens, je vais faire autre chose.
Comment on coupe les pieds?
ดูนะคะไก่จะเต็มตะกร้าแล้ว เอาแต่เห็ดผึ้งค่ะ เอาแต่เห็ดผึ้ง วิกเตอร์เขาจะเก็บเห็ดแล้วนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 นะคะ ยังเป็นลูกอยู่เลย สวยมากเลย ขนาดคนอย่างเรานะ อันนี้เจอแล้ว อันนี้ดอกหนึ่ง chérie cherche à côté อันนี้ดอกที่สี่ค่ะ เป็นเด็กๆอยู่เลยนะ นะ ดูสิคะ มีสองดอก วิกเตอร์เจออีกแล้ว แม่กับลูก maman et la fille ตัดเลยวิกเตอร์ ตัดเลย bravo เก่งมาก
Ah.
อันนี้คือเห็ดอะไรคะ กินได้หรือเปล่า กินไม่ได้นะคะ Non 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 pas avec le couteau. Le couteau, tu coupes champignon, tu touches pas. ลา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 อันนี้กินได้ค่ะ อันนี้คือเห็ดอะไรคะ ดูสิคะ วิกเตอร์ ne marche pas dessus là, prends.
Ok, je regarde s'il y en a d'autres, pour ça je mets mon hauteur.
Bon วิกเตอร์ค่อนข้างจะงี่เง่านิดนึงนะ Non non มันเหยียบมั่วไปหมด วิกเตอร์เป็นเด็กที่สมาธิสั้นค่ะ ไม่ค่อยอะไรมาก อยู่ยุกยุกยิกยิกเหมือนลิงอะค่ะเนาะจะให้ดูบรรยากาศป่าในประเทศฝรั่งเศสนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นป่าอะไรรู้ไหม ป่าต้นเกาลัดค่ะ มันถึงมีเยอะเนี่ย อุดมสมบูรณ์มาก มีคนมาล่าสัตว์ แต่ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะวันนี้นะเนี่ยค่ะเห็ดอันเนี้ย อยากกินนะคะเวียวบัว อยากกินนะคะ มันเหมือนเห็ดละโงกบ้านเราสีสวยนะ มีอยู่หนึ่งดอกนะ สองดอก มันสุ่มเสี่ยงมันเป็นเห็ดพิษ มันไม่ใช่เห็ดละโงกบ้านเรานะนี่ สองดอกแล้วใช่ไหม เจอดอกที่สามอีกนะ Viens voir Serge เจอดอกที่สามอีกสวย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  เป็นเห็ดพิษนะ ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า เห็นไหม สวยมากเลย เล็กๆนะเห็นไหมคะ ดอกที่หกเนี่ย อยู่ในนี้ เราจะไม่จับนะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ ดอกที่เจ็ดค่ะ ดอกที่เจ็ด สวยมากเลยค่ะ ดอกที่แปด ดอกที่เก้าค่ะ อย่าจับนะคะ กินไม่ได้ สวยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะ Ça se mange ou pas? มันเป็นเห็ดพิษค่ะ เห็ดล่อกินไม่ได้นะ แต่เขาบอกว่ามันจะมีเห็ดผึ้งอยู่ใกล้ๆนะ ลองหาดูเนาะ ลองค่ะ สวยหรือไม่มันเป็นเห็ดพิษค่ะ ฮู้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 อันนี้ก็ใช่ค่ะ เป็นยี่สิบสามสิบดอกแล้วเนี่ย
Il y en a partout là.
อันนี้ก็ใช่นะ
Regarde. Il est
โอ้ สวยค่ะ เห็ดพิษเนาะ สวยมากเลยค่ะ
Viens, avance.
ดูสิคะมันคืออะไร มันก็คือเห็ดพิษสิคะ
Viens, moi, il y en a plein là.
ดูค่ะดู อย่าไปทำร้ายมันนะ
Il y en a là.
Tu touches pas, tu touches pas. อู้ดูค่ะ
Là, regarde, là, il y en a plein ici.
ดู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 
Regarde là-bas.
สวยงาม สวยงามมากค่ะ เรากินไม่ได้เราก็ชม อู้ละค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ อู้ Victor, tu touches pas. C'est la nature. Tu joues à la con ou quoi?
Ah si, la machine.
เจออีกแล้ว มาดามเห็ดค่ะ มาดามเห็ด เจียงกุ๊บ เจียงกุ๊บ
Moyen. Ils sont beaux, regarde.
บรรยากาศก่อนตะวันตกดินนะคะ หลังจากเก็บเห็ดแล้วนะ เนี่ยค่ะ หกโมงนะ อยู่ที่บึงค่ะ ข้างๆป่านี่แหละค่ะ เนาะเจออีกสองดอกนะคะ เป็นเห็ดเซฟอยู่ข้างแม่น้ำค่ะ พ่อวิกเตอร์ Il y a des couteaux. Hein. Mais c'est pas très très bon cèpe. Hein. Mais
C'est pas les meilleurs.
c'est ça se mange. Ça va.